เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆการงาน
นี่อันนี้ถามอะไร การงานนะโอ้การงานออกใบแรกเลยตัวเอง
แต่ก็ยังไม่มั่นใจ
วัยวัยห้าสิบไปสี่สิบไปเนี่ยเป็นวัยการงาน ถ้ายี่สิบประกวดเนี่ยวัยความรัก ถ้าเจ็ดสิบเราจะหกสิบเจ็ดสิบไปเอาไว้สุขภาพ บางทีบางที
มันเป็นโซน
มันเป็นมันเป็นสูตรสูตรเลย
ว่าคิด
การงานตัดแล้วค่ะ
จะมีจะทำสุขภาพ
สุขภาพ เมื่อกี้เรายังไม่มีไม่ไม่ได้
แต่ปัญหาคือ
ยังไม่ได้คุย
การพูดจาฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไปไปไม่ทัน
เพราะว่าเพราะว่าบางที เมื่อสี่สิบห้าสิบหกสิบไปถามความรักมีความรักแล้วมันผ่านมาไม่รู้กี่คนแล้วมันมัน
จนปูเนี้ยเข้าวัดได้แล้ว
มันมันเตรียมเข้าวัดสวดมนต์นะก็ไปทำอะไร บางที
ทางโน้นเข้าวัดอย่างเดียว
โอเคอ่าเปิด
เราไม่มีอิสรภาพ เราอยากที่จะ เดินทาง
นี่คือ
อะไรเงี้ยก็จะมีปัญหา
ตาเฮียตนาเขางาน ช่วยตัวเองงานพึ่งตัวเองงานอะไร อยู่ที่ตัวเราหมดเลยทำงานนั้นมันอยู่ที่ตัวเราหมด
แต่มันมีปัญหา
โอ้โหยังจบเลยนะ สองใบ มันอยู่ที่ตัวเราหมดเราจะทำอะไรอยู่ที่ตัวเรา เข้าใจไหมอยู่ที่ตัวเราเลือกเราเรามีใจแล้วเราฟันธงเราจะทำอะไรอยู่ที่ตัวเราหมดพึ่งตัวเองตลอดเลยพวกไงงานตั้งแต่เราทำมาอะไรมาทุกอย่างไม่ได้พึ่งใครอื่นเราพึ่งเราแข่งของตัวเราเอง รู้สึกไหม
ใช่
อย่ามาอย่ามา
เสร็จแล้วเป็นงานอะไรไหมรักษาคน ให้คนเสียสละดูสิให้ให้จนแบบไม่ไม่หมดตัวเลยบางทีช่วยคนบางทีตัวเองยังเลี่ยงเลย ไหม ดูเลี่ยงบางทีจนเหนื่อยจนล้าจนไม่รู้จะทำอะไรต้องเปลี่ยนแปลงนะ
ไม่งั้นเราก็จะหมด
ตอนนี้ไม่ช่วยใครแล้ว
ทีนี้ต้องปรับปรุงปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงปรับปรับใหม่
ถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยมันลังเลสงสัย
ตัวเอง
ไม่จากัน
ต้องพูดเยอะๆหน่อย งานของเราตอนระดับที่สองมามันต้องมันต้องคุยออกมาหรือว่างานสอนงานแนะนำเราบอกให้กล่าวว่า อยู่ที่ตัวเรา
ปัญหา
สำเร็จอยู่ที่ตัวเอง
ใจออกมาไม่ต้องอยู่ที่ตัวเราหมด
อดีตที่ผ่านมา
โทษ
ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามทีนี้เราก็จะ
งานอยู่ที่ตัวเรา
จริงๆต้องดูให้ชิดตรงนี้หน่อยจะได้
งานเรียนงานสอนงานที่แบบให้ความรู้คนก็ได้ ที่เราชำนาญ เรารู้ว่าเราชำนาญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกให้แก้ปัญหาที่ตัวเรา
ตัวเองอีก
อันนี้อันนี้นี่คนท่าท่า
ตัวเองหมดเลย
ตัวเองเยอะกว่าคนท่าท่านะเนี่ยเออ มันไม่ต้องไปพึ่งใคร
โจ๊กเยอะ
นี่เลย อยู่ที่ตัวเราหมดเลย ดีจะช่วยอยู่ที่ตัวทำ ต้องปรับ ต้องเปลี่ยนที่ความคิด คุณนงรู้สึกจะเลขอะไรเนี่ยเลขหนึ่งหรือเปล่าเราเลข
ห้ากับแปด
ห้ากับแปด
แปดแปดบนห้าล่าง
แล้วก็ช่วงกลางคนเนี่ยช่วงเดี๋ยวนี้
ช่วงเดี๋ยวนี้เหรอ
ช่วงเดี๋ยวนี้กับช่วง ไปเท่าไหร่
เก้า ช่วงกลางคน
อืมโอเคเจอปัญหา เก้านะต้องเสียสละนะ ห้างานอิสระงานบุญงานวัด
นะ
เจ็ด
เนี่ย
งาน
อิสระ
สองศูนย์สอง
เวลาเจอโจ๊กนี่ติดไพ่ข้างล่าง
ข้างล่างคือสองศูนย์สองสองสามห้า สองหนึ่งสามใช่ไหมสองศูนย์สองงานที่แบบเนี่ยที่บอกว่าต้องพูดต้องจา สองศูนย์สองตอนนี้ไม่ถึงหกสิบนี่
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่า อันนี้ไงเลขหนึ่งเนี่ยที่จะมาว่าไม่มีเลยสองแปดหนึ่งหนึ่งจะมาเลขหนึ่ง
สองแปดด้วย
สองแปดเลยนะ
สองแปดด้วย
จะมาเห็นเนี่ยมันมันเลขกับมันเนี่ยมันหนีไม่พ้นกันมันจะเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละ
หกเลยน้องหกหกตลอดเลย
อ่าห้า แปดไหม ต้องวางแผนต้องต้อง เรื่องเรื่องเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะเป็นงานที่ว่าอิสระแล้วก็เป็นงานเรื่องสติปัญญาเรื่องความรู้เรื่องสอนคนเรื่องอะไรคนดี ต้องกลับเข้าไปช่วยอาจารย์ศรีไพรใหม่แล้วต้องกลับเข้ามาช่วยงานงานบุญงานวัดงานวา คน แต่บางทีมันเหนื่อยแล้วนะในวัดในวา ไม่อยากจะเข้าวัดเข้าวา
ไม่ได้เข้าไปหาพระมหาศรีไพรแต่ไปเข้าที่อื่น
เข้าวัดอื่นใช่ไหมวัดอื่นสาขาใช่ไหมเออเนี่ยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนแปลง
อันนี้อันนี้คือว่าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนวัดใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนสถาน
โอเคเรามาดูปัจจุบันเนี่ยนะ
อันนี้มันคือหมายถึงปัญหาใช่เนาะเป็นปัญหา
แปด ต้องหาเงินก่อนจุดสำคัญ
หาเงินก่อน
หาเงินก่อนเข้าวัดไม่มีเงินหลวงพ่อก็ไม่ค่อยแลเท่าไหร่
และตัวเขาจะได้เข้าใจกัน
บางทีเลยไม่อยากจะเข้าวัดเข้าวาเลยยังไม่อยากจะทำงานอะไรเลย เพราะว่างานอะไรก็เราไม่ได้โอ้โห สามงานอะไรมันดับไปหมดเลยเนี่ยงาน
เข้าใจกันงานมันดับ
ฮะ ฮะ
งานมันตื้อ
มันตื้อมันไม่มีมันมันมีจะรักษาคนก็ไม่มีคนจะนวดก็ไม่มีมันมันก็คือว่าขนาดอยู่ในวัดคนก็ไม่มานวดจะไปนวดฟรีก็ไม่ทำ เนี่ยมันมัน
มันไปวัดไม่นวดเลย
ไม่นวดเลยนะ เจ็ดเนี่ยต้องเป็นงานสอนงานมาให้ความรู้คนนะคน พูดนะพูดสอนนะ เจ็ดแปดเก้าให้ปัญญาให้ความทำให้ปัญญางานงานปัญญาแบ่งปันนะนะสองคือให้แบ่งปันแบ่งความรู้แล้วมีความรู้แล้วก็สอนไปให้ไปแบ่งปันไป
คิดที่จะสงสัยซึ่งกันและกัน
ให้ไม่เคยนั่นเลยให้ตลอดไม่เคยห่วง
แบ่งปันนะ
แบ่งปัน
เราต้องพูดเยอะๆนะบางทีเราไม่เคยพูด มันต้องพูด
เพราะฉะนั้นปัญหาก็เลยทำให้ไม่มีใคร
พูด สามวัด
หามาอีกแล้ว
เห็นไหมในนั้นมันมีสามไงสองหนึ่งสาม
ไม่มีใครยอมเสียสละ
สองหนึ่งสามสองศูนย์สอง
แต่ถ้าเขาเป็นหัว
เลขสามเขาว่างานของเขาอีกงานนึงว่าต้องพูด ต้องคุยต้องเจรจาต้องสอนต้องเวลาเราสอนคนพบเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ตัวเราอยู่
ถ้า
อยู่ที่ตัวเราหนึ่ง
ทุกวันนี้ก็ดูรหัสพอหมดคนก็ดูรหัสชีวิตตลอด
นั่นแหละก็ไม่เป็นไรหรอกดูไปรู้เท่าไหร่
อ่า ดูไปเรื่อยเฉย
มัน ที่เราไม่ได้เราเราดูรหัสชีวิตเราก็เอาตัวตัวเลขเนี่ยมาเชื่อมโยงกับธรรมะเชื่อมโยงให้เขาเปลี่ยนแปลงให้เขาปรับปรุงให้เขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรไงอ่า
จ้ะนั่นแหละเปลี่ยน มีคนนะบอกว่ามาเจอสิ่งที่ดี
อืม
เจอ
ก็ไม่เป็นไรถ้าใครอยากรู้เยอะเราก็โยนมาทางนี้มันไม่เราก็อยากก็จะโยนมาทางนี้เราก็ยินดีที่จะสอนต่อไงใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ่านั่นสี่ใช่ไหมเกี่ยวกับอ่าอ่าอ่าปรับปรุงก็คือบางครั้งเนี่ยมันต้อง ต้องอะไรนะอ่าต้องมีรับผิดชอบหน้าที่การงานหน่อยๆอ่า
พระอาจารย์อันนี้เปิดจากข้างบนหรือข้างล่างถามปัญหา
ไหน
โจ๊กอะ
ตอนสุดท้ายแล้วครับ
ตอนท้าย
อ่า
ตอน
อ่า
เจ็ดใบอ่ะ
อันนั้นเจ็ดใบก็อ่าเจ็ดใบเปิดข้างบนเนี่ยข้างบน อ่า
ถ้าโจ๊กเปิดข้างล่าง
จบข้างล่างเลย
อ๋ออิสระ
เห็นไหมต้องทำไงกัน
อ่าห้าอิสระงานของเราเนี่ยบางทีเนี่ยบางครั้งเราก็รับผิดชอบหน้าที่เยอะแยะมากมายแล้วบางทีเราก็โอ้ไม่อยากจะเรามารับผิดชอบแล้วเหนื่อยการแบกภาระการรับผิดชอบหน้าที่การงานการมีตำแหน่งตำแหน่งไม่อยากจะเอาละอยากจะเป็นอิสระ
ถ้าไม่มีเสียสละมันจะคิด
เห็นไหมบางทีก็ข้างงานเนี่ยเหมือนกับอยากจะเริ่มหางานใหม่ๆแล้วตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้งวดนี้ยังไม่เอาละตอกเส้นไม่เอาละเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนอะไรใหม่ดี
เราก็ยังคิด
ใช่ไหม
อะไร
เดี๋ยวดูที่ใบสุดท้ายเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรดี
เราคิดอยากจะเอ้ยออกได้ออก
ปึ้ง เองอีกแล้วอะไร
จบเลยไหมมันจบตั้งแต่ที่นี่แล้วไง
ก็พี่เกิดต้องว่าเลือกเองอีก
เห็นไหม
เออ
ต้องเลือกว่าจะทำอะไร
ทำให้มันอย่างมี
เริ่มใหม่แล้วมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราหมดเลย
อ่า
เห็นไหม ที่จริงเขารู้แล้วมันอยู่ที่ตัวเราจะต้องไปทำอะไรเงี้ยอยู่ที่ตัวเรา
<laughs> รู้ตั้งแต่ทีแรก
ใช่ไหมเรานึกเลยไหมมันต้องตัวเราตัดสินใจ
จะ รู้ ใช่ตัดสินใจ
อ่าไม่มีใครมาช่วยเราได้
ไม่
นี่แหละที่จริงไอ้ไพ่นี่ที่มันที่วันนั้นที่ คนโอมบอกว่า เห็นคนดำจะสงสารแต่มันเนี่ยผมขอถามคำเดียวว่าผมมีปัญหานี่เนี่ยมันก็ถามในใจอ๋อ ขอใบเดียวโอ้เดี๋ยวปุ๊บ
ขอใบเดียวก็จบแล้ว
มันเปิดมาปุ๊บเอ้ยต้องตัวเองแสดงว่าไม่พูดนะ
ไม่เมื่อกี้พอพระพระอาจารย์จับมาแล้วเขาก็จะบอกข้างหัวตัวเราเอง
นั่นแหละใช่นั่นแหละตัวเราเองหมด
<laughs> ตัวเราเองเขาเขาเขาก็พูดข้างหัว
นั่นแหละ
ตัวเราเอง
นั่นแหละมันตัวเราเองหมด
ขึ้นอยู่กับเรา
นั่นแหละที่จริงที่จริงคนคนเรามัน
แต่พี่พี่พี่นงเนี่ยออกเอทเยอะมากเลย
ใช่ช่วยเหลือตัว
เอ็ดนะ
นั่นน่ะหนึ่ง
เองไง
ก็นี่ไงอัน
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เขาสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ
หก
แล้วก็เลขสามอ่ะเลขสามมันก็มี
หกโอ้
จบ เลิก
จบปัญหา
เยอะแยะเลย
แต่ออกก็ออก
อ่า
เนาะ
ไม่ได้ไงตอน
อ่า
เลข
มันมา
นี้
สามไง
สัมพันธ์กันหมด
ว่ามันก็เป็นเลข
อ่า
ก็ออกไม่ได้ไง
ของเขาเนาะ
ก็เลขเนี่ยเลขใน
เรา
น้องก็ออกหกเก้าอยู่แค่หน้าซ้ำ
สี่ห้าตัวห้าช่องเนี่ย เนี่ยมันวนอยู่ตรงนี้แหละ
เอา
วนอยู่แค่เนี้ย
อืมเขาก็คิด
นั่นแหละที่จริงจริงมันมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันเหมือนกับมีใครสักอย่างมาคำมาไม่ใช่มาคำนวณมามามา
ขึ้นอยู่กับตัวเอง
จับไพ่ให้มันแบบมันเป็นเลขนี้ของคนนี้
ทำเออ เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะที่จริงสนุกดีเหมือนกันนะบางทีเนี่ย
เออมันเห็นแล้วมันแบบมันพิสูจน์พลัง
นี่มันมันจบเลย เออมันมันเขาเขาเขาจะอ๋อนี่ไงแล้วว่าเราต้องสุดท้ายเราก็
พิสูจน์ได้
แต่เขาก็บอกวิธีการแก้ปัญหาอยู่นะ
หนีไม่พ้นเราต้องทำเองหมด
อ่า
ที่ที่เรามาสรุปคำธรรมะพระเจ้าเอหิปัสสโกโอปัญญิโกปัจจตังเวนอิสุตุหิสวากขาโตวตาธรรมสันติโกอาคารโกเอหิโกเอหิปัสสโก
หรือว่า
ก็อยู่ๆศัตรูก็ลอยมาก็เลย
คือว่าต้องไป ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดทุกอย่าง
ธรรมะพระเจ้าไม่มีใครทำให้สำเร็จได้
ใช่นอกจากตัวเอง
เออ อันนี้เข้าถ้าเราเข้าใจไอ้ตัวนี้นะพบเราไม่ไปอันนี้ไม่ไปเรียนไม่ไปเลยคือว่าจะจะจะบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมจะอะไรก็อยู่ที่ตัวเราหมด จะงานการจะความลงความรักมันต้องไปแก้ที่ใครแก้ตัวเราเนี่ย
นี่หนูก็ไปวันที่ยี่สิบหกไปออกโรงทานวันที่สามสิบ
อาจารย์เอาเอาใหม่สิแล้วถ้าถามปฏิบัติธรรมเนี่ยเก้าเก้า เก้าหลามตัดแปลว่าอะไร
ความตัดที่ลงมือ action
เก้าโพธิ์ดำ
เก้าโพธิ์ดำความคิดเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไง
ความคิดความคิดต้องเปลี่ยนไงคุณจะเอาแบบแบบคือปฏิบัติธรรมเนี่ย
สายบ้านสายป่า
มันมันต้องมันต้องเปลี่ยนความคิดละยุคนี้
น้องกำลัง
ยุคนี้สมมติ เข้าใจไหมความโพธิ์ดำนี่มันความคิดไงถ้าเป็น โพแดงนี่ความรู้สึกความรู้สึกว่า เราเราอยากจะปฏิบัติธรรมตั้งแต่ว่า ยังยังยังคิดคิดอยู่ว่าจะไปดีไม่ไปดีแต่ถ้าเป็นขลามตันเนี่ยต้องไปละ
ฟันธง
ต้องฟันธงต้องลงมือละต้องนั่งสมาธิละวันละกี่ชั่วโมงทั้งทั้งต้องทำ เข้าใจไหมอันนี้บางที
ไม่ได้นอนแล้ว
เอาเอาสุขภาพใครเอาไหมเอา
โอ้ยแก่แล้วดิสุขภาพใครก็ดูกัน
เอาพี่สุขภาพมา
ไปเขาจะได้ดู
ฮะ แล้วเดี๋ยวขอขอใครจะดูต่ออีกไหม เดี๋ยวขอจบไฮไลท์ความรัก
โอ้โห
อยากดูมากเลยพระอาจารย์
ดูด้วยความรักดูการงานฝั่งนี้ก่อน
สงสัยคนแอบดูอยากรู้ความลับคุณทาท่านะว่าเป็นไงบ้าง
อาจารย์ดูเตอร์โอ้โห ก็อยากเห็นเหมือนกัน
อ่ะไปไหนแล้วอ่า